สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้จะไปรับรถ มาแล้วสองเท่าสองเท่า <laughs> สองเท่าจะออกไปรับรถเออเตรียม แมสเมิร์ดก่อน ไปรับรถที่ศูนย์ Honnda นะจ๊ะ จริงๆอ่ะรถ Accord เราว่าใช้ดีนะ มันมันไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราใช้ Honnda ไม่ได้โฆษณาให้นะแต่ของเราใช้ดี <laughs> แล้วก็ มีศูนย์บริการที่ดีด้วยนะ จะบอกให้ ศูนย์ Honnda ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่แหละ ทำดีทำรถดี อันนี้เรา ถ้าเกิด มีอะไรนะคะแนนก็ให้เต็มร้อยเลยอ่ะ แล้วดูแลรถดีมาก ไปตรวจเช็คอะไรได้ ดีแต่ของเราอ่ะหนูกัด <laughs> หนูกัดสายไฟ โอ้ยมีปัญหามากเลยเรื่องหนูกับที่บ้านเนี่ย ตอนเวลาใช้ไฟส่องนะมันก็โอเคนะไฟส่องเนี่ยเออเขาเขาแนะนำมานะที่ศูนย์ Honnda เขาแนะนำให้เอาไฟส่องไว้อะไรเงี้ย เราก็ส่องนะแล้วมีอยู่วันหนึ่งลืม หนูมันเยอะอะอย่างว่านะถ้าลืมส่องไฟวันเดียวเนี่ย หนูนี่ก็จะวิ่ง คือเขาวิ่งหาที่ซุกที่ซ่อน แล้วงูบ้านเราก็มีเราก็มั่นใจว่าหนูอ่ะอาจจะวิ่งหนีงู <laughs> เข้ามาหาที่ซ่อนก็ได้ แล้วก็หาทำลงทำรังอะไรเงี้ย โอ้ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง หนูกัดสายไฟรถ ประจำ เสียเงินเพราะเพราะหนูเนี่ยหลายรอบแล้วนะ กี่หมื่นแล้วเนี่ย ป้าป้าเนี่ยโหนั่งสารป้าป้าเรามากเนี่ย คิดดูเอาก็แล้วกันนะอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องเสียคิดดูดิเราก็จะต้องมาเสียเงินเพราะหนูเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น คือเราต้องหาวิธีจำกัด กำจัดเออกำจัดหนูนะ อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ป้าป้าเราซื้อนี่มาด้วย อ่า แผงแผงโซลาร์เซลล์ เออ ซื้อมาชุดละพันห้า เดี๋ยวจะเอาไปส่องใต้ท้องรถ แล้วก็เดี๋ยวเอาไฟอีกดวงหนึ่งมาห้อยเปิดกระโปรงเราไม่ค่อยได้ใช้รถด้วยเราไม่ค่อยได้ออกบ้านไง แต่ป๊าป๊ารถป๊าป๊าเราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ก็ยังมีหนูมามากัดนะกัดสายเลยนะฮะป๊า
ไอ้น้ำฉีดกระจก
เออไม่มากัดไอ้
ปั๊มน้ำ
ไม่ ไม่รู้มากัดได้ไงไอ้ที่ฉีดกระจกไอ้สายฉีดกระจก คือหนูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อันตรายต่อ มนุษย์ด้วยบอกตรง สายฟงสายไฟนี่กัดกระจุยกระจายบ้านเบิร์นไฟชงไฟช็อตนี่ เราก็มั่นใจว่า พี่หนูอ่ะแหละตัวดีเลยพี่หนูอ่ะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะจ๊ะพี่หนู
อันเนี้ยคือที่โดนกัดนะครับแล้วทางช่างเขาต่อให้แต่ต่อแล้วมันใช้ไม่ได้
ศูนย์บริการ ฮะ ศูนย์บริการดีไหมจ๊ะเห็นไหมบอกแล้ว
<laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยน
อ๋อ
ใช้ Honnda ดี
ใช้สลิปต่อเอา
ก็คืออันเนี้ยพยายามตัดต่อให้แล้ว
นี่แหละ
แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ก็เลยแนะนำเปลี่ยนใช่ครับ
ต้องเปลี่ยนเนอะเปลี่ยนหมดละดีแล้วเพราะมันหลายรอบแล้วโดนกัด
ครับ
ศูนย์ Honnda นะจ๊ะ <laughs> บริการดีนะจ๊ะอยากให้ทุกคนมา ซื้อรถใช้ ไม่มีอะไรหรอก ศูนย์บริการดีพพนักงานดีฮะ โอเคแค่นี้นะ